เมื่อกวนกว่นป่วนมานั่นตีหมู่วันตีหนึ่งยังมีเพิ่นคนผ่านอ่อนหลังหนึ่งเพื่อนหลังในมีเขาสามเมลูกก็เป็นเม่มั่นก็ปื้วนจอมผูมันเลน่นเมน้อยเมนางนำเล่มั่นจังในซับตัางเปลี่ยนนำอยู่ยาวโอ้เมเฮาเม่เฮา,าอย่าไปเปลี่ยนอีสังขาน,นะไอจ้อยลูกใจอ่อนเม่เอ้ย พ่อแม่อำเภอย่าลุ่มลาดตูรีนะลูกย่าเปการสู้ยงปอสุน่าพ่อเมื่อตายเย้วก็เดียวไม่มาอาอำเวอยาไปลาจงนั้นขานะแมวตื่นเตียมเลยตายไม่เคยจจำแล้วไอ้ลูกเออเออโอ้ยอ่ำอ่ำนะมานาเจาแมวตื่นเตียมเลยตายฮือเม่เมื่อตายยไอ่ใยเอยเพ่าหนั่นแหละที่ให้เรามีวเลยตายฮือ เปี่ยนสังเปียนสังเปลียนสังเปลียนสางในลุงยอดเป็น,ปนาปมาวางพอเชิงในนะ้าเป็นลองอ่ำมันำขึ้นกวยเตะเธอไม่สุดตายมานอำา่ำใาพังกวาเมื่อ,อพองไหลพอก่อมเย็นไรลกอด้ีเ่เมื่เยาก็เปลี่ยนลุงยอดอู้าสวยเขานั้นแต่ลองอันมีมันไหลตายกานั่นมันบนว่าเปลี่ยนรองอันมันอันขึ้นกวยในเลมันสั่งวนหาลอกลายตีเลยไม่มายอยู่ยาว รัดปัดเพียวเพียวขึ้นหาอิดนาไอ้จ้อยเมื่อผุกปอเต่ห้องเมื่อสูมาเย้าเออหาปอเดียวเมื่อในห้าเจ้าย่อลูกนางคือลูกเตรียมแรงเงานั่นน่ะปอหย่อนกับเย้าห้าในเมื่อตายดั่มไดันถึงพวงปอปอเดียวเมื่อเย้าปอเอาเมื่ถวิ้นเซล่าคำเจ้านางเก่าป้อข้าันดุงเงาก้วยปอเาลาดเอาตาปอเขาก้วยปอลาดปอสอนก็เฮ็ดซ่อมก้วยและ ลูกอันในประดมดีเทียงก้นลงเก้อย่าไปตื้น้าเดือมาเถียงเก่ากําผามือเลี้ยมันกว้างหลังเมื่อกัปพอหันเปื้อนลีการลูกถวามมั่นรัดหนึ่งปอมั่นก่นไอจ้อยเดมเคยอยู่่าคือเออแต่จอมีมาเหระเป็นสังไอจ้อยเลยมาทุบร้องเสียงเลยเมก็ตายเปล่ลูกปอก็เดียวเมย์เหมยกําเลวือถ้าทาไปตอะไรตั้งตัวตั้งเสือเสียนือโตัวในปีมีวอดอินสังมา่นเนาะ ปอเลยหันจากปันซายซวยยคอกนาลิลู่ตี้ยนเนาก้วยกาซาปันอันมันตึกเปลี่ยนอยู่ในตึกเปลี่ยนมือเตีมันกลวยเหตุนันเสปคนมาแถววันหนึ่งพอเขานั่นก็ไยห้องไม่เหมมันมาที่เขินขานนั่นอยู่ มเมย์หมอมันนันซื้อห้องว่าปาคํำปาคำในมีลูกสองก็ก็หนึงซื้อห้องไส้หลงก็หนึงสื้อห้องไส้เผือกในยาวลูกซ้อยลูกซ้อยเฮซังอยู่ลาคูกค้าในมะลเงินในนาลูกมเมย์หมอลูกมานำเจอเมฆาอยากมีมาลาว่าเป็นเมฆาห้องเมย์ว่าเมย์ในเล่ลูกข้ามาเค้าว่งวัางห่าตั้งสองว่าปีในก็เลยอยู่หน้าปีซี่อไอเผือกซีปีเตห้องไส้เลง อยาเป็นมาลาต่อเขากรมคาเรนก็คือเปอี่็นสังหน่อมคาเลนก็ห้าลาเขาป้อตีอยู่จอมกันีเราสังหลาต่อกันลีเงตลีเออเลยรคาเลนก็กันก็ป้อนั้นป้อนั้นสูสีก็มีลูกลาต่อกันเล่นหน้าย้อนเปืมือในป้อมีนากันอันตรายกับเฮ็ดเออพูดฮัจจุีิยวกันไว้าหน้าพอคาไม่เ้ยใบสีปล่อยจ้อยเขาออกเคลื่อนกายยอดกก็เป็นเมสิบนั่นออกไล่มันอยู่ในเมื่อถ่มเเขาหน้าจ้อย เดี่ยวในการนะ่ะเมื่อตีเลยถ่มความเกา้าเป็นสาวไอ้ห้ใยตีเลยถ่มความสุราปรปื่อเก้าเป็นมีเหม่เมื่อนันะ้นน่ะพอเมื่อถ่อม,มเก,าเกา้าแตะเมื่อตีเลยยากผ่ามือเก้าในเนยย้ำมันกับเหล้ลาม่กินปิดปันหังปองพางกับแลมิเขาเมื่อกสกามก็ได้กำลางกำว่างเก,ก้ากำเสืร์กินหายกำเสิร์ตีนปิดโอแค่ okay, ให้มันเทาขึ้นทั้งสามก็เหี้อลุ่มเก,านะาวกวา้าในท่าโนก็ใยญ่ในอินเดียสุสามก็เนี้ยกินอมัน ก็แค,ค่ปู่มาหันไปเขาถึอหลักเขาในน่ะม,มันดักหลามีอยูน่าจสีนี่ไว้ไอ้ลูกอันก็ได้เมื่อหลาเขานอกจากก็มเ,าาเมื่อเดียะผามือเขายาวเฮียมันมเลยมีเฮียมันมเลยก็เป็นสายซอยนั่นก็สว่าเขามีลูกสามก็ลาลาป้องป,อง,ปองว่ามันเสือก็มันอ่ำตอบอำ่ำเทียงสังขึ้นเขาในยาวถึงกลางนาที่งวันหนึ่งเม,มืสิบสายซอยมาเจอสายซอยเห็ดเขาเห็ดพักอยู่ไอซอยตื่นเื่นเดิน เว่ยเม่สิบก้อนนั้เมืองตึกหาแล้งกุยเดชใ่เก่าๆคงพักแทงเย้าโย่ไอ้จ้อยๆตืนดืนดืนตเก่้องไม่เขานายเย้าเออมื่อเดชลูกหำลูกห่าไนเพราะเมือได้ลืมเมื่อว่าเคลื่อนเย้าวะต้องไม่ฮหดซ้ำกับให้ฮ็ดกิงก้้ยลาเมื่อเอข่อเคื่อนหาโตเออเอเปิก้ไพอพวกนั้นก็ ใจซอยกอกะเปือ่อยสร้างยึดถือเลกาเลยลูกกาเฮ็ดปั่นเขาอยู่ยาวหนึ่งเขากอเก๋าล่างหวานกอเก๋าเฮ็ดพักกอเปลี่ยนเก๋ามันนาลีอิ่มเดี้ยวอ่ะเฮ็ดซีเล่ต้องไม่เค้านะโอ้ยโอเคลพาหายบารรกนข้อขอ้ามไปลูกในยาวลงเก่าหน่อยให้เลือดปะวักเวอร์มมดรูนอเคล่นหน่อยด้วยข่าวสังหายค้าพี่น้องเขา ผื้จูมันเตเฮ็ดเยาวโกนอ๊อกเขาไม่เป็นครึ่งวันโอโย่ไหนเฮ็ดสองมืเฮ็ดเป็นน้ายาวหลายจ้อยตดยนางก่อมแอปิงโปสเตอร์เหนือเฮ็ดมีหัวจ้อยนามเมืองขัดตามมือก่อนน้าโอ้จ้อยตี๋ยวไปสั่งอยู่ป้วยอาวกกว่าเล่ข้าไปกินข้าวอันกำปั้นเมื่อกินกุยกาคาเป็นคนเฮ็ดมากนะต่เมื่อไปกินซาเกาก็แล้วยาวเดี๋ยวในกายจ้อยเตรียมเย็นแทั้งยาวเฮือ้จ้อยดืนมไหบันของเฮาดเป็นมดยาวเอเมลูกใจ อ,ออกคันมีหัวไฟมันกำเหลียวลูกอ้ไจ่อยปอกนาย่ดมาดินติแลียกินการเมื่อปิดเผินเขาเฮ้อแน่ปล่อยก็สุดเดีสังก็หล่อนายเกำมาติดเล้ยหูอยู่เออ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 เอปลยกยปลยอ เห็นนันเซมือเมสิบมันไยเหรอไม่ซอยยานันเหมือนหางมันปิงปอเสตีอยู่ย้อยอม,มันกะเขาห้องตอเตอร์ลินไรเขาเมเฮลีจ่จงมาเออใครเลียนจอมเพออําเลียนมาเลียนจอมเก๋เห็นนันเสเขาเมลูกกองียบไซสอยกะค้างไว้ห้องตอเตอร์ลินอยู่ยาว,ว,วอ่ะอ่ะ อย่อยกอซ้ำเตือออกกาละาเม,มเตคาจอยลูกอีกหนึงลูกอําไปแค่ตายฮะม,ม,ม,มันเปลี่ยนเสียงอีสังวะออยู่เป็นใต้ก้อยจอยอนึ่งนะไอ,อ้จ้อยเงาโอ้ยหนุ่ยซ้งป๋องสเสอกัมคนเฮ เขาตั้มไปยามหันหนูเส้งในเฮปลอลงอือโอมีตังกินปันคาก,กินเฮียในจามกินหนูดังน้วานะอือยังเดี๋มจะไข่หนูกระยุนอโอเขาหันตาออกเยา้าตนตาซ้ายสวยแต่เนรองกามให้นั่นยังมีรองกามลีจอมอยู่หนูโดนในก็คุดหัวเสียตาซ้ายสวยเตออกมาอะไลยอยู่ยินส้นมเตียวนาหนูอ่อนบ่ามีหนูแต่ขดัดใจในห้องในเยา้า พังเต็มเพวแค่เหมือนนูนอผักทมขึ้นนิดนึงค่ะที่กายาวกมีสิบมาหันหหหหหเฮ่นนันเสก็เป็นไส้ซอยกออําเปอร์สังยาวแนดออกอากาศดีเฮื่นหลังนั้นกำเหนียวอยู่ย่อนเปใส่ซอยออกข้าร่างไก่เลมันสังงเห้เสมานอนดือ้อยู่ ไวเสนันมีทรายกอนหนึ่งมากินนำเด้วยสายสวอยนอนอยู่ไวเสมันกินอิ่มยอกก่อก็มันออกกวกมันนั่นถิมเปียเสกว้วยกาอ่ำสั่งถูกเละกวกมันนั่นกาโต๊กตั้งนาทายส้้อยนอนเสกวนกากามามายิมมันนั่นก็วนว่าไายสวอยเป็นก้นทุบตังหยาบผึดในเละเขาสั่งเอาเมียนเงินนั่นยินปั่นกว่านล้อก็ทรายสร้อยอยู่ยาวเสียงเอียงก็กักกากละนัน่ อืมอืมอา้าวเป็นเพาก็เงินมาตั้งไวในหลานในมาโดยใส่้วยกะอืมอมีเพซ็กก็ละตั้งใส่ในกล่อมหันคนเสีก็เวลาก็มันตกมาตั้งเหนือพุน่นห้าตอเอมันติีเป็นไรเหรอว่เซื่อก็รีอยู่ก็เปื่อเขาต้องไม่เขานายฮย้า ก็เป็นไซสอย,ยกอบวนวางเงินตังมวดนั่นผีผันปันในแล่มันสั่งเอาเงินนั่นเสียกาซีกินเขาอยู่ยาวยามหันยำทบเหตุปอกซึ่่งในก็มาสีกินเนาะคาเดซีกวยสีในเฮซองอันคาไลโอปรกร,รมคาหน้าคาต้องไม่เขาในไว้ไวอินเลยขึ้นเซอรซีดเมื่อแล้วมันเด่นสุกหลานในว่า มาส่งข้าี่น้องคนวานคนเมืองกูก็ทำในเน,นวางเฮาในแต่มีปังเลือกกูภายกลตามนี้ก็ต่ไลยเปลี่ยนกูกูเสายิ่งในข้าอ่อโอต้ตาลีเคยกาตัวละเนาะเขาตั้มพยายามเขาเนรวางให้ปอกปอดแต่เขากะก็ก่ตั้มมีคนนุง่งเงินก็เหลือกันนายกูเงินมนื่อตั้มมีมาเด็กเขากานั่งนาจอมเปลี่ยนท่าฮือป้อนั่นก็ปันเมื่อละลายก็ไร โอ้เงินส้มนำนำยอดครับพราะนานพี่ก้นขายกล้วยย้อนแห้งเสืออิดลูกย้อนเฮาเมฆเฮาเมฆไม่เขาตั้งหลายมากซื้อกล้วยปีในเสกกัมเฮศสังความย้อนสูงวันนั้นเอาละก็เป็นก้นขายกล้วยก็เมื่อไรหันใจใจอ่ำไม่เงินนานมันเป็นใส่อีลูเซปันลายกว่ายาวก็เป็นใจอยก็อจะเอาเงินอันเลือนนั้นเสกซื้อคนนุ่งอยู่สองมิูคหางลิลิตักขายปันค่าเตียวสีสังขลาสีเขียวสีเหลืองสีเหลืองสีกัม ลาโกเดลซิสโอมาโตเอาเสีนงหางดรสีเป็นมดนั่นมันเป็นเสื่อหือละมีเสื่อหือก่อมาหมดลำพอนนั้นลยป้ไว้กำหน้าพอนั้นในคาเลีย้าออคายี่บอกเงินอทองคานั่นเลยกำนีลีอยากกำพิดกวยหน้าออคาเลียวคาเห็นนั่นเสดตอนตาใส่ซวยเตะไรโคเสดเขาา้ากันเนอปอยอยู่เย้าคา ในโลกน้าว่างคำในเขาได้เฮ็ดปั้วไเออเขาได้หากบกูเจ้ายิ่งว่ากูกูเจ้ายิ่งนันตินตีอะไรเปลี่นขาก็เลวเจ้ายิ่งตีอะไรเปลี่ย,ยนความกาวเก่าเกอเอา,อาเปลี่ยนสั่งมาหิมเก่าละมาใกล้เอออย่าไปมาหิมเก่าอย่าไปเทียงกันบอถ,ถึงกลางคำพอด,ดีไรเขาเดือดไหู้อยู่โอข้าเมะโอข้าเมะข้าในหาหใเ,ใเหล่อตีไรไส้เผือกเลยไส้เลียงเทียงกันเผือกก็ว่าตีไเจ้ายิ่งในอยู่ เฮนัน,นเซกังคำนันกอดถึงมาเยาเมื่อเลวขยามนองเยากอถึงมาเยาจอมหนังกูก็มุงมองนั่นว่าพูดายก็อะไรเลยกูกกจะยิ่งอ่อนเท่าในปุนตาซ้ายสร้อยแต่อ่ำเข้าเสือสังเซกินตั้งกลวยสีอ่อนมั่นเหเปิดด้วยเปืนอยู่ยาวจยิ่งในหางลีน่าเนาะเก่าก็ว่านั้นเหวะเราหรือกูจะจะยิ่งเปลี่ยนปลงตากาอย่า,าคิาาาาว่านั้น ไปด้วยก่อนเลยเมื่ออยากวนวาเมื่อดีกามดีไอแหลงตอนตาลอกไล่หาก็กวนเฮาตีเฮ็ดแต่เซยิงเขาเดียวซอยหมอกเทิมปันเผอเป็นก้นหับไรก็ตีไล่กู้กูจำเซยิงอยู่เย้าพราเมียจังเซย์ขากูก็ตัดตีปิ้นก็กำดีนั่นพร้อมเยพ่้อมเย้าพ่้อมเยพราะพรอมเย้าก็เขาตีกาแล้วย้าวย้อนเสียงหลังๆแทงกำเทิมาเลยวทดมาเลยวทดมาเลยพราะพรอมเย้าก็เทิมแล้วขาดเซยิงเฮา เห็นหนันเซสายิงก็ซอยหมอกถึมกว่าอยู่เยาวาเพอตดเป็นก้อนกามลีในเฮาอันกันเปิดไปดวกว่าซ่อมกันค่าลอ,อามทางก็เป็นมาร่วมพัดซ้อยหมอกสาวยิงกัตกเลยลังค่าเอายา้าเฮ้อเฮ้อไฮก้อนเตลัยเตเป็นแขกซ่อมสายิงก็เป็นเล็กลังค่ามันเป็นกาอําไลอยู่อําเภงแขงกําหนึ่งร่วมก็เลยพัดซ้อยหมอกเสายิงลงมาอยู่วก,กวยกาไปกําก่อน ซอยหมอกซอยยิงเลตัวมาแทงกำหนึ่งยาวอันลองอย่ามันได้ติดตัวสติเพอนั่นก้วยกวยกากำหนึ่งสุดยาวซอยหมอกซอยยิ่งก็ตัวกาตีสายซอยนั่นอยู่คนซา,ายก่อนกรนี้เนาะวันเมือน,อนไนนนอ้ก็เ,เป็นกอ่อนไปกินกวยสิวที่นั่นอดดามาเลมันเปลี่ยนกาอัมไลก็เป็นสายซ้อยคอกลมกินกวยสิวกวยมันอัมหูตัวว่ามันเปลี่ยนก่อนกรรนี้กวายยาวเอาเฮสังพันพอด,ด้วยเก่ามดหนหึม เอามันหิวมากนลววะในก็ได้เลยกกูซ้อมจะยิงไหนฮันนี่มาํเาเไลยโยมาเรียนเหี้ยวเขาพวกนั้นเป็นนั้น,เ,น,นเซกว่าเปิ้ใสายซอยเนตเลยมันสั่งเอาแคบดินขวัซ้ายมันโตหายอยู่จะยิงก็มือหูวาะสายซอยอําเคกากูซ้อมมานานน้นมันสั่งตื้อเส้อยู่เอามันสำเร็นไปสั่งหลานน,น,าน,าน,าานั่นขึ้นมากขึ้นกว่านกาห้องสายก็นั้นขึ้นมาเมื่อเล็้ยวใน มันเฮ็ดเธอออกมาหลานั่นเจ้ายิ่งกอสังการตีต้นไม้เสีมันสั่งไลหันซอกดินอันโตไปอยู่ในอับติเป็นซอกดินเขาเนาะเจ้ายิ่งกอสั่งไลเก็บซอกดินสายซอยอันโตหายไว้นั่นอยู่ถึงหนังแท่งวันหนึ่งเจ้ายิ่งเลดตั้งลูกน้องมันสั่งอันกันกว่าหาซอกของซอกดินนั่นอยู่เจ้ายิ่งกาเฮื่นนนอนละกูเฮือนๆอามีเผดถูกซอกดินนั่นเลยต่อมาถึงเฮือนไอ้ซอยเขานั่นอยู่ยาว มีพายู่ตั้งเลยครับป้าไร่เรงินก็เปิดปันอีกหนึ่งมีลองอีสังหรณ่องเพื่อนในมีกวนใต้หลายกอละมีสองกอลไใ้ปีเออขาปีน่องอยู่นหน้าเฮืนเขามานหน้าเฮืนในก่อนเล่นน่องสามตู้ด้วยเสาตีในอีกหนึ่งประมาณถูกดเดรรีกกุดซ้ำเซลยิงขาพอมเหย,ยาะขาขาตุ้นปีนตีเหยาะขาตียอนฮลัลโหลขาตีด้วยขาเพื่อยไอเพิกสะตุ้ยเลยไอเพิกเ,เดเลยไม่เยาะ ไขมันเขาไหรหืมกับเตียวเม่มันมาสไลไอ้เลี้ยงลกูกตื้อด้วยลูกขาดเตือ่เสกเอ่ควรป้อมันเตี๊กามดีในอําดอ,อ,องย้อนซุ่นน้ำช่อถูกเอาลีเลี่ยวเกาเต้โดนมัโลนหม่อมต้วยอ้าวอ้าวซุ่มข้ายำซ้อนสามเมลูกในเตียวฮะปั่นข้ายำอินหล่อเฮ้ยมือพังจะยิงขาดเตกาหนั่นอย,อยู่ๆก็หนูมาเนไอเส้นตั้งคาอยู่เฮ้ยหนูมันหันอีสังนั่น อ๋อไม่ลองอิสังคาก็กปิดตีในหนูมันนำ้ำโอ้ยตั้งในมีห้องเตเรีนเฮ hey. ตายเยาวเฮากำในมีควนหูกายเย้าของหื้นให้วันละก่อนน,นั้นมีคนอยู่หาต่อปืดซอมมันยามเหนียวไนเห็นนั้นเซก็เป็นเมสิบสายซอยกอกปิดอ่าสรางแคดีเลยกะไรปืดปันอยู่เยาวโอ้ยนน้าในรับสิ่งพิษอําหันสังเซอ,อีต มีกวนอยู่นอในเตอก أ, ก أ, ก أ, เขาก็เตะร้งกาดด้วยสองมันสะก้อน้ายพา,างโตอีดขนานหาเซายิงปอเตะลงก,ก,ก,กาดก็ก็เป็นไส้สซ้อยก็เปลี่ยนพ่อนอนดีเลมันสั่งอําฮู้ว,วา่าเซายิงมาอยู่สามมันยาวโอ้สูเขาต้องสู้ลยเยาฮะเสียงเผานนั่นมาเห้ถือมาขาาหน่ยสูเป็นก้นไส,ส้คำว่านั่นสองเซอายโอ้ทางสูดต้องก้นพิดขายกย,ยกดินขึ้นมาเตฮสังขาา กำก็กสุดเดรรยฮูก,ก่อยในแมนลีเดียวค่ะเป็นสูนั่นหละตัวยากา็ฮู้สวมขากบกูสอมเฮาห่าเออใครกบกูอยู่ค่ะบอคามาต,ตัวโ่คาขึ้นยาวเกินการซายิงอํามีสังเซมิลขามฮัดวอนค่ะกานันเกิตนตาเซายิงก็เป็นสูน้นยาวซายิงอําไลเลิกคนมีเต็มทนกูลองคนหมอกค,คนมีศึกสากานันก้อยเออซายิงเลิกโอซายิงหลีต่อค่าเดียวค่ะซื่อสูห้องสางลาซื้อคาห้อง ส่ย้อยค่ะจือส้หางลิเที้ยวเนาะซสายิงค่ะรูดซื้อชางล่ะซื้อายิ่งห้อง,หงน้องออยอค่ะกบคุณสมเสายิ่งนาใส้อยเขาวันวา่าค่ะในกลมำดีอีกจ้าในเนาะอืมข่ะสา้ยพร้อมเสอยู่ค่ะเออเฮ้ยไอสร้อยเดีลยเม่เย้าน้องอ้อยปีหักสูนะปีซ้อยน้องก็หักปีออ เห็นนันเสียซวยอ้อยเลยายซวยก็เลยหักกันกว่าต่อสู้สุดปานขายอขา่อค้าต้นตาหนูโตในแต่เป็นวิ่งเห็นแม่เขาอันตายกว่านั่นในข้าออไมเสียนั่นอวยซวยเขาก็เลยเอาม่เหมือเทียงก้อนหนึ่งสือห้องว่าปลาเกียงในอยู่ย่าค้าต้วนตาเขาซ้ำก็มีโลกในแต่ไยพิดเปิงลองเคอเปลี่ยนก็กูซวยยิ่งนั่นเสียอํากา ปอลไซ้สวอยเขาโกลยปล่อยเป็ดเขาไม่ลุกเล่เขาไเตื้อใส่กอดต่อสู้สุดปันเขาอยู่เย้ยาคามาสูงค่าเส้นกัดตัวนอกโกสุดกว่าทีเนี้ยคาเลยอยอดเอวปีน้องเขาติดตามปันช่องอยู่ถูกเขาเสกกำสังว่าลยติดตามย้าโกแข็งโตวสวยปันต้าหันถึงเตียมปันขอเมต์ตั้งแต่ในเสกกำคามาสูงค่า